เฮ้ยยูสบิกายังไงกันผม Master Clear Game Kieoto นะฮะวันนี้เราก็อยู่ในเกม One Night at Freddy's part ที่เท่าไหร่วะ น่าจะ3แล้วมั้ง น่าจะ3นะ โอเค ช่างมัน จะ4จะ5หรือ part 3ก็ช่างมันนะ แล้วก็ไปเริ่มเกมกันเลย โอเคนะ ผมก็ไปเล่นเมื่อกี้มานิดหน่อย ผมรู้แล้วคันยกสุดท้ายมันอยู่ตรงไหน เดี๋ยวผู้ชมรู้ไอ้ตัวนี้มันจะโผล่เปล่าวะ โอเคแม่งไม่โผล่ดีละ อย่าให้มันโผล่เลย เดี๋ยวเร็วก่อนที่พี่เฟดดี้ฟันทองจะมา ใครสังเกตตรงปากเฟดดี้อ่ะ เขาจะใส่ฟันทองอยู่นะฮะ ไม่รู้ไปซื้อมาจากไหน ของแพงหรือเปล่า ก็ไม่เข้าใจนะฮะ โอเค พี่เฟดดี้เรามาแล้วมึงอย่าโผล่มานะ โอเคขอบคุณครับพี่เฟดดี้มาแล้วฟันทองด้วย เฮ้ยพี่เฟดดี้ผมเข้าใจนะว่าพี่หล่อ อย่ามาทำหน้าหล่อแถวนี้ กูร้อน มึงเข้าใจไหมเฟดดี้อุ้ยชิบหายเฟดดี้ตามตูดกูมาเลยไอ้หำ จะตุ้ยกูใช่ไหมกูรู้เฟดดี้มีเกย์ เฟดดี้บอกเกย์พ่อง อะไรประมาณนั้นนะฮะ โอเควิ่ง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 เอาวิ่งวิ่งเอาวิ่ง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 ไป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  โอเคนะอันนี้คันโยกที่5นะฮะ
หอยลายแล้วก็มี
เชี่ยโอ้โหชิก้ามึงหลอกดาว
นะครับหอยลายหอยแครง
ชิก้าแม่งเวน
จะรวบจะย่าง
นั่นไงไอ้พ็อปปี้ กูไม่หลอนแล้วโว้ยไอ้บักหำ
กันมาสะอาดเลย ปลาหมึกสดก็มีนะครับ
โอเคนะฮะเราก็จะไปสู่คันโยกที่6นะฮะ ผมพอรู้แล้วแหละ ไม่สิรู้แล้วว่ามันอยู่ไหน
เนื้อปลากระพงมีสดดีนะเนื้อปลากระพง
อยู่ไหนวะ
กุ้งตัวใหญ่
เจอแล้วเจอแล้ว
ลูกชิ้นปลาก็มี
โอเคนั่นไง
ลูกชิ้นปลา
โอ้โหเย็ดเคโอเคนะฮะ มันยังไม่จบแค่นี้เราก็ต้อง วิ่งไปที่ประตูทางออกนะฮะ เพื่อที่จะออกไปจากไอ้ ที่ทำงานกระจอกกระจอกร้านพิซซ่างั่งงั่งนี่นะฮะ โอเคกูเอาชิบหายอยู่ตรงนู้นนี่ว่า โอเคเจอแล้วกูไปละบานเฟดดี้ละก่อน เย็ด เย็ดกูออกมันได้แล้วกูไปละบาน แม่งเอ้ย อย่าไป สบายชิบหายเลย เอามาจากที่ทำงานที่เฮียน่าได้แล้ว กูนี่เหงาเลย มันไปแล้ว เฮ้ย คิดถึงแม่งชิบหาย เอาดอกไม้กับเบียร์มาฝากแม่งดีกว่า แม่งหายไปไหนแล้ว ลูกจ๋าปลอบใจกูที เฮ้ย กูกลับมาแล้ว นี่เห็นไหมกูถืออะไรมาด้วย กูเอาดอกไม้มาไว้อะไรมึงด้วยนะ แล้วก็เหล้าหรือเปล่า แล้วมึงจะส่องมาที่หำกูทำไมเนี่ยเฮ้ย มันเศร้า มันเศร้า พอเลิกโอเคนะสำหรับ One Night at Freddy's part ที่ 3 4 5 ก็ part ไหนก็ช่างมันนะฮะ เพราะมันจบแล้วนะฮะ โอเค เราก็ขอจบเพียงเท่านี้นะ See you again say goodbye ไปละ บ๊ายบาย กูก็โง่หาคันโยกอยู่ตั้งนาน อ๋อใช่ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ and subscribe ด้วยนะฮะ ไปละ ไปละ บ๊ายบาย